ที่นี่ผาเบียด คนเราจะไปเล่นชิงช้ากัน ว้าว หักไหมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทิว ว้าว แอร์เย็น นี่บรรยากาศดีมากเลย น้ำแบบใสนะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปขี่ชมทิวหมากกันนะครับ ว้าว สวยมากเลย ฝั่งนี้เป็นวิวภูเขาทุกคน สวยแบบตะโกน ฝั่งนี้จะเป็นวิวทิวหมาก อากาศตอนเย็นไม่มีแดด สูดน้ำกัน หนึ่ง สอง สาม เรากำลังพาทุกคนมา น้ำตกลับ ไม่มีน้ำตก หาไม่เจอ นี่ไงทุกคน มีเห็นน้ำแล้ว โอ้ มันไม่มีน้ำ แต่ว่าไม่มีน้ำเลย อันนี้คือบริเวณน้ำผุดทับลาวนะครับ สวยมากเลย นี่น้ำแบบใส ไหลลงไป โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย น้ำแบบเย็น สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังพาทุกคนมา น้ำตกลับลับในคอนสารครับ เราขึ้นมาตรงศูนย์สถานปฏิบัติธรรม อันนี้คือทางขึ้น อันนี้คือทางขึ้น อันนี้คือผู้เริ่มชะตากรรมของเรานะครับ เราจะพาไปน้ำตกลับคอนสาร แต่ตอนนี้ฝนตกแล้ว นี่ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ จอดรถไว้แล้วก็เดินขึ้นมา 100 เมตรเขาบอก จะเจอน้ำตกไหม ทุกคน เราเดินมาสุดป่ายางแล้วเป็นลาน ไม่มีน้ำตก หาไม่เจอ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับลงไปดีกว่า ทุกคน เรามาอีกทางหนึ่งแล้ว เรากำลังตามล่าหาน้ำตก เราจะเจอน้ำตกหรือเปล่าทุกคน นี่ไงทุกคน มีเห็นน้ำแล้ว ทุกคน มันไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำ ท่านผู้ชม นี่ ทำไมไม่มีน้ำเหมือนในรูปอ่ะ ทุกคน เรามาถึงแล้ว น้ำตกทับ น้ำตกวังเดือนห้า ว้าว นี่ไง แต่ว่าไม่มีน้ำเลย ถ้ามีน้ำน่าจะสวย ทุกคนสวยเปล่าน้ำตก กับในรูปเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะครับ ที่เข้ามากัน เป็นชั้นลงมาจากข้างล่าง แล้วก็ลงไปข้างล่างอีก มีฝั่งนู้นด้วย แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำเลย ตรงนั้นหรือเปล่าที่เขาถ่ายรูปกันมา เดี๋ยวเราขึ้นรูปภาพประกอบให้ดูว่า ตอนที่มีน้ำเป็นยังไงนะ ตอนนี้ไม่มีน้ำเลย มีชั้นข้างล่างอีกด้วย น้ำตกลับๆ ลับมากจนไม่มีน้ำนะตอนนี้ ว้าวทุกคน นี่ น้ำตกลับๆ ที่ยังไม่มีน้ำ นี่คือน้ำตกวังเดือนห้า เป็นน้ำตกลับคอนสาร แต่ตอนนี้คือไม่มีน้ำ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า ไปน้ำผุดทับลาวแล้วก็ไปบ้านผาเบียดกัน ไปไป คนเราออกมาแล้วเป็นไงบ้างครับน้ำตก
น้ำตกไม่มีน้ำ
น้ำตกเป็นไงบ้าง
น้ำตกที่ไม่มีน้ำ
น้ำตกเป็นไงบ้าง เดินไปกี่เมตร
เดินไป 2 โล
เดินไป 100 เดินไป 100 เมตร แต่เราเดิน 2 กิโล <laughs> เอาเราไปผิดทาง เดี๋ยวเราไปต่อกันไหน ไปเติมพลังกันก่อน หากินข้าวก่อน แล้วเราก็จะเข้าไปที่บ้านผาเบียด แล้วก็ไปน้ำผุดทับลาวกันนะครับ ไปกันต่อ โกโก้
โกโก้
ทุกคนตอนนี้เราอยู่จุดเช็คอินจุดที่ 2 เราอยู่ที่น้ำผุดทับลาวนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูน้ำผุดทับลาวเป็นน้ำจากธรรมชาติผุดขึ้นมานะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงน้ำผุดเลยนะครับบริเวณน้ำผุดก็จะมีศาลปู่คำ วันนี้น้ำก็จะไม่ใสเท่าไหร่เพราะว่ามีฝนตก เดี๋ยวเราพาไปชมจุดที่หัวน้ำผุดทับลาว น้ำใสไหลหลากนะครับ เป็นจุดที่น้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินเลยนะครับ เป็นแหล่งต้นน้ำนี่ทุกคนตรงนี้คือน้ำผุดน้ำใสมากเลย ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกน่าจะใสกว่านี้ น้ำใสมากเลย น่าจะลึกมากด้วย น่าจะเป็นตาน้ำผุดขึ้นมา
ฟ้า
ฟ้าขนาดน้ำฝนตกแล้วนี่ ทุกคนเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศรอบๆของน้ำผุดนะครับ ตรงน้ำผุดผุดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นลำธารเล็กๆไหลลงมา แล้วก็จะมีเป็นลำธารให้คนเล่นน้ำใสมากเลยทุกคนนี่อันนี้คือบริเวณน้ำผุดทับลาวนะครับนี่ก็จะเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากตาน้ำเมื่อกี้ น้ำใสมาก โอ้ ตรงนี้สวยมากเลยทุกคน เป็นน้ำผุดใสมากเลย ทุกคนก็จะเล่นได้ข้างล่างนะครับ
จะตกไหม
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น โอ้ เดี๋ยวพาสำรวจ ฝั่งนี้เป็นสะพานข้าม ข้างล่างก็จะเล่นน้ำได้ ก็เป็นตาน้ำลงไปเรื่อยๆ สวยมากเลย นี่น้ำแบบใส น้ำใสมากเลย ว้าว ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำใสเหมือนกัน ไหลลงไป มันเป็นต้นน้ำเลยนะครับ ทุกคน แบบสวย ถ้าฝนไม่ตกนี่น้ำมันน่าจะใสมากเลย ว้าว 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 เนี่ย อ๋อ เป็นร่องน้ำมาเรื่อยๆ นะครับ อ๋อ นี่ก็เป็นสะพานข้าม น้ำใสมากเลย นี่ก็จะเป็นตาน้ำ ทางน้ำไหลมาทุกคน สวยมาก สวยมากเลย นี่ฝั่งนี้สวยมากเลย นี่ทุกคน น้ำใสมากเลย ว้าว แบบเย็น อันนี้คือด้านล่างของน้ำผุดนะครับ นี่ก็จะมีน้องๆ เล่นน้ำอยู่ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย นี่ทุกคน บรรยากาศดีมากเลย น้ำแบบเย็น น้ำเย็นมาก แล้วก็ใสมากด้วย นี่ทุกคน สีน้ำแบบสวย มีแสงแล้วตอนนี้ เป็นไงครับ น้ำผุดทับลาว สวยเปล่า
สวย
สวยมาก น้ำใส เป็นสีฟ้าเลย น้ำใสมากเลย น้ำใส ไหลเห็นเป็นตัวปลา บรรยากาศดี สวยมาก ชอบนะครับ ฮิวใจมาก
อันนี้คือ
วิวสวยมากทุกคน ตรงนี้เราอยู่ที่น้ำผุดทับลาว ตรงนี้ สะพานนี้เป็นของเรา นี่น้ำคือใส น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลามาก ใสมาก น้ำคือใสมาก เพราะว่าเป็นต้นน้ำไหลออกมาจากต้นน้ำที่เราไปดูมาเมื่อกี้ นี่คือใสมาก นี่ทุกคน เรามาถึงทิวหมากแล้ว เดี๋ยวเราพาไปขี่รถ ATV ไปทิวหมากกัน ไป นี่ทุกคน ด้านหน้าของเรา อันนี้คือสมาชิกเรา เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมทิวหมากกันนะครับ ตามมาทุกคน เราก็ต้องขับผ่านป่าอ้อยกันนะครับ นี่ฝั่งหน้าก็จะเป็นทิวหมากกับทางลูกรัง ว้าว ไป ไปนะครับ โอ้ วิวสวยมากเลย ด้านหน้าวิวสวยมากเลย อันนี้คือทิวหมากที่เราจะมา ว้าว อย่างสวย นะ อย่ามาชนนะ ทุกคน เรามาถึงแล้ว ทิวหมากคอฟฟี่ ทิวหมากบ้านผาเบียด นี่เดี๋ยวเราพามาดูชิงช้า ดูน้ำใสมาก อันนี้เป็นคลองที่ลงมาจากน้ำผุดนะครับ นี่ เย็นจัง แอร์เย็น นี่บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ทิวหมากบ้านผาเบียดนะครับผม ตรงนี้จะเป็นคลอง แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นทิวหมากตามคลอง ฝั่งนี้สวย บรรยากาศดีมาก ทุ่งหญ้ากำลังเขียว ขจีมากเลย น้ำเย็นเย็น น้ำแบบเย็นทุกคน ดูฝั่งนี้น้ำเย็นมาก เราก็จะขี่รถ ATV ข้ามมาฝั่งนี้ เมื่อกี้เป็นทาง แล้วก็ตรงนี้เป็นคาเฟ่ ขี่เล่นแล้วก็ริมคลองตรงนี้ บรรยากาศคือดีมาก ทุกคน เดี๋ยวเราพาสำรวจทิวหมาก อันนี้จะเป็นคันแทนาเด้อครับ นี่ แล้วก็ทุ่งข้าวเขียวขจีมากเลย สดใส เดี๋ยวเราพาไปนั่งตรงนี้ มีที่นั่งด้วย เป็นสะพานข้ามแยก นั่งได้ไหมเอ่ย นั่งได้เลย ไม่หักนะ แต่มีมดนะ ว้าว อันนี้ ฝั่งนี้ไหม ว้าว เย็นมากเลย น้ำแบบเย็น นี่คือทิวหมาก เอามดมาแล้ว มดมาทุกคน บรรยากาศดีมากเลย ในช่วงเย็น อากาศดีมากทุกคนช่วงนี้ ทิวหมากบ้านผาเบียด ตรงนี้เป็นชิงช้า ตรงนี้ก็จะเป็นทิวหมากบ้านผาเบียด อันนี้คือพาหนะที่เราขี่มา ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวยๆ ทิวหมากผาเบียดนะครับ สวยมากเลย มาถึงแล้ว ทิวหมากบ้านผาเบียด คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าช่วงนี้เราค่ำ ก็มีคาเฟ่ตรงนี้ ทิวหมากคอฟฟี่ ไปแล้วครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย อันนี้คาเฟ่นะครับ มีมะพร้าว มีคาเฟ่ให้เลือกชิม ทิวหมากคอฟฟี่ ฝั่งนี้ก็จะสวยเหมือนกัน ตรงนี้มีเปล ตรงนี้แบบสวย สวยมาก ว้าว น้ำแบบใสนะครับ
ใสมาก เย็น
น้ำใสมาก เย็นด้วย บรรยากาศดี สวยมากเลย ทิวหมาก นี่ อันนี้เราสั่งชาไทยมานะครับ อันนี้คือวิวบ้านผาเบียด เป็นยังไงบ้างครับ รีวิวกับวิวหมากบ้านผาเบียดให้หน่อย
สวยมาก
เป็นยังไงบ้าง สวยมาก สวยแบบตะโกนเปล่า เดินไปก่อนนะ หรือขับมา ขับมาก็ได้ หรือจะขับมา ทุกคน เราจะไปเล่นชิงช้ากัน ว้าว หักไหมนี่
หัก
ที่นี่ผาเบียด ที่นี่ผาเบียด นี่ทุกคน นี่คือเถียงนาน้อยทิวหมากบ้านผาเบียดนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาหินปูนสวยมากเลย นี่ก็เป็นป้าย โอล้นสตาร์ ทิวหมากบ้านผาเบียด สวยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทิว ว้าว ทิวนาข้าว ข้าวก็สวยจังเลย เขียวขจีมาก สวยมากทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ ฝั่งนี้กำลังเทรนกันขับรถกันอยู่นะครับ เป็นไงบ้าง ขับเป็นยัง
ขับเป็นแล้ว
ขับเป็นยัง
เป็นแล้วครับ เราจะไปไหน
ทุกคน เดี๋ยวเราพาไปขี่ชมทิวหมากกันนะครับ นี่ สาวน้อยขี่รถ เอาดีๆ นะน้อง <laughs> เอ้ย เราก็จะไปชมทิวหมากกัน ค่อยๆ สิครับ มันจะตก ว้าว สวยมากเลย ฝั่งนี้
สวย
ฝั่งนี้เป็นวิวภูเขาทุกคน สวยแบบตะโกน ฝั่งนี้จะเป็นวิวทิวหมาก สวยมาก บ๊ายบาย มองทางด้วยล่ะ นี่สวยมากทุกคน อากาศตอนเย็นไม่มีแดด เขียว สีเขียว ทุ่งหญ้า โอ้ย ทุ่งนา แล้วก็วิวภูเขา ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวหมาก วิวหมาก ไปเรื่อยๆ ว้าว ฝั่งนี้สวยมากเลยทุกคน สวยแบบตะโกน เหมือนอยู่ในหุบเขาป่าหมากเลยอ่ะ สูดอากาศเร็ว
สูดอากาศ
หนึ่ง สอง สาม
ถ่ายคลิปให้หน่อย
สูดอากาศให้เต็มปอดเร็ว สูดน้ำกัน หนึ่ง สอง สาม สดชื่น สวยมาก ทุกคน ตรงนี้เราอยู่กันที่ทิวหมากบ้านผาเบียดนะครับ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เป็นบรรยากาศที่สวยมาก ดูทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นทิวหมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนา แล้วก็ภูเขา บอกเลยว่าสวยมาก เป็นอะไรที่สวย สวยจริงทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนขับขี่ ATV ฝั่งนี้ก็จะหัดขับรถกันอยู่ ยังเทรนขับรถกันอยู่ ขับมาจะกลับแล้ว ยังขับกันไม่เป็นเลยอ่ะ
ชนนะ
<laughs> อย่าชนนะครับเนี่ย บอกเลยว่าสวยมาก
ถ่ายตรงนี้ไหม สวย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้หน่อย
อันนี้บ้านผาเบียด ตรงนี้เป็นสะพานริมทิวหมากนะครับ บ้านผาเบียด ว้าว สวยมากเลย สวยจริงๆ อากาศดีมาก
บรรยากาศยามค่ำ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยนะครับ บ๊ายบาย จบแล้ว <laughs> จะเป็นบรรยากาศนะครับ ระหว่างทาง ระหว่างทางของเรานะครับ มีป่าอ้อยด้วยข้างๆ ใช่ ตอนนี้หมอกกำลังมานะครับ ตอนค่ำ อยู่ครับ ถึงแล้ว
เป็นไงบ้างครับ ทิวหมากบ้านผาเบียด
สวย
สวยมาก
เหยา
เหยา ทรงพะเยา
ทรงพะเยา
จบทริปวันนี้ที่ทิวหมากบ้านผาเบียด
เจอกัน
เจอกันที่ต่อไป เจอกันคลิปหน้า ไป อันนี้เป็นที่เช่ารถนะครับ ก็จะมีคันใหญ่ คันใหญ่เท่าไหร่ 250 แล้วก็คันเล็ก 200 แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ แล้วก็จักรยานซาเล้ง แล้วก็มีรถพ่วงด้วย คันเล็กก็ได้
พอดีเลย
คันหนึ่งก็ขี่ได้สองคน นี่ สวยมากเลย นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีรถอีแต๊ก แล้วก็รถสามล้อพ่วงนะครับ สามล้อพ่วงก็ขับเองได้ หรือว่าให้คนขับให้ก็ได้ แล้วแต่เราเลือกสะดวก ขับไปไม่ไกล หรือฝั่งโน้นก็มีหลายเจ้านะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นวิสาหกิจชุมชน อันนี้ก็จะเป็นหน้าของเอกชน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ